คารวตา มาตาปิตุคารวตา คุณอุปชาจริยคารวตา เทวตาคารวตา พุทธบูชาธรรมบูชาโภคบูชา ยังยังพุทธทางยาตินิขเมระทานิโย ทุติยมปิอิมานิมังคลคาถา ไปสู่อาสนะธรรม หมอเอาแต่โบราณติดไปยอดคนหลายมีหมอกล้วย และก็บอกตามมาออกเรื่องนั้นมีคำตันแก้วพิเศษที่คำนึงอยากให้เอาไว้ตั้ง สิ่งทางไปมาไหนเรียกเอาก่อนว่ามาเยอะมาเยอะ มาคอยมาตาเมื่อนี้วันนี้คอยปากไปไหน คอยมาสาเมื่อนี้วันนี้คนจะปลุกหัวที่ไทยจอนคอยมาสาเมื่อนี้วันนี้คนจะไปนคร กินปลาคอยมาสาเมื่อนี้วันนี้คนจะไปหน้ากินเอาคอยมาสาเมื่อนี้วันนี้คนจะคอยเอาทำคอยมาสาเมื่อนี้วันนี้มาเยอะมาเยอะ มาจากทางของมานำของก๋วยเตี๋ยว มากินข้าวเหนียวและข้าวต้มมากินขนมและของหวานมากินน้ำตาและน้ำอ้อย หมอมือจ้อยๆคนเจ้าจงตามหาว่ามาเยอะมาเยอะ ไปมาเท่าคนกระแทกอะไรละไปไหนไปเยอะเยอะ
น้องน้อยของข้อสบ6ใช่ไหม ใช่ ท่านรองสวัสดีค่ะ
ครับผม
บ้านอะไรครับ
เงินหลังใหญ่เงินหลังใหญ่
ไปติดเทสว่ะไปติดไงติดไป ทำไมไม่ชวนด้วย ร้องอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องเช็ดน้ำตาก่อนอย่าร้อง อย่าร้องนะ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 
บอกใครคะบอกใครคะบอกใครคะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วรีบกลับมานะคะอย่าไม่กอดตำแหน่งไม่รอนะคะไปแล้ว สัญญากันนะคะว่าต้องรีบกลับ
พี่ใหญ่สวัสดีค่ะ
รีบกลับมา
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
ไม่ไปเลย
ศิษย์เก่า เอาถ่ายรูปศิษย์เก่าก่อน อ่ะศิษย์เก่านะคะศิษย์เก่า อันนี้วิดีโอค่ะมันไม่ได้
ลิ้นเธอก็เป็นศิษย์เก่าเธอเข้ามาไม่ใช่ศิษย์เก่า แก่มากนะคะ
เอา หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
พี่สอนค่ะอีกคนนึง
พญามัน
เต้ยอย่าร้อง
ไม่ได้ร้อง
ขอบคุณค่ะ ท้ายเดือนผ่านมาไม่ได้กินเหล้า
เดี๋ยว
มีน้ำตานะคะด้วยความซาบซึ้งนะคะ ทำงานอยู่ที่นี่มานานนะคะก็มีความรักความผูกพัน เทศบาลตำบลศรีสงครามของเรานะคะเราอยู่กันแบบครอบครัวนะคะ ทุกคนรักกันนะคะให้ความรักความเมตตา ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ในวันนี้ทุกคนมาร่วมงานนะคะมาด้วยใจจริงๆนะคะ
สวัสดีค่ะผู้ช่วย
พูดถึงเรื่องถ่ายภาพสักนิดนึงนะคะทุกท่านนะคะสามารถถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้นะคะแต่ ขอความกรุณานะคะห้ามถ่ายภาพที่ไม่เหมาะสมนะคะแล้วก็ห้ามถ่ายภาพที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะอันนี้ก็ได้เน้นย้ำได้เลยนะคะซึ่งเราจะเริ่มพิธีการบนเวทีในลำดับต่อไปนะคะซึ่งจะเป็นกับผู้ที่จะโอนย้ายไปแต่งตั้ง บรรจุข้าราชการนะคะ อายุราชการนะคะ จากนั้นนะคะ ผู้บริหารนะคะจะขึ้นกล่าวกับทั้ง6ท่านนะคะแล้วก็มอบของที่ระลึก โดยท่านนายกวุฒนาเรืองบริบูรณ์นายกเทศมนตรีตำบลศรีสงครามนะคะตามด้วยท่านธราพงษ์เรืองบริบูรณ์รองนายกเทศมนตรีตำบลศรีสงครามท่านสุทธิชัยวงศ์วันดีนายกเทศมนตรีตำบลศรีสงครามและท่านอิทธิพลเรืองบริบูรณ์อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนครพนมนะคะจะได้ขึ้นกล่าวกับทั้ง6ท่านนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะที่รักนะคะนำของที่ระลึกมามอบให้กับทั้ง6ท่านนะคะเดี๋ยวเตรียมตัวมอบของที่ระลึกบนเวทีนะคะ ที่นะคะขอความกรุณาให้มาแจ้งด้วยนะคะ หลังจากมอบของนะคะซึ่งท่านแรกนะคะเราก็จะให้ ปลัดนวรัตน์ ยิ้มชวนปลัดเทศบาลตำบลศรีสงคราม ในการที่จะโพสต์ภาพณปัจจุบันนะคะเราก็ต้องคิดให้ดีก่อนนะคะว่าจะเผยแพร่ภาพแล้วมันมีความเหมาะสมหรือไม่นะคะจะส่งผลร้ายในอนาคตหรือไม่นะคะเพราะว่าตอนนี้กฎหมายก็บังคับใช้แล้วนะคะถ้าเกิดว่าบุคคลในภาพไม่ยินยอมให้เผยแพร่
มันเยอะมากแล้วใช่ไหม ไม่มีคน
น้องเต้ยไปไหน เดี๋ยวนะคะรอน้องเต้ยสักครู่ ปลัดเทศบาลตำบลศรีสงครามนะคะปหญิงของเราค่ะซึ่งปหญิงนะคะจะโอนย้ายไปดำรงตำแหน่งปลัดเทศบาลณเทศบาลตำบลเกาะเพชรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ทำไมยืนห่างกันอ่ะ เป็นตรงกลางไว้เพื่อให้คนมอบ
ท่านที่สองน้องกันเสื้อสีฟ้ากำลังเดินลงบนเวที น้องกันนะคะจะโอนย้ายไปดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุขนะคะที่เทศบาลตำบลนาว่า พี่วินะคะนางสาววิสุดาคุณวันนะคะนักวิชาการศึกษาจะโอนย้ายไปดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมณเทศบาลตำบลนาว่าไปที่เดียวกับน้องกันนะคะท่านที่สี่ค่ะนายไพบูลย์งามพบนะคะนักวิชาการจัดเก็บรายได้จะโอนย้ายไปดำรงตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบภายในณองค์การบริหารส่วนตำบลคังนาดีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดก็ถือว่าย้ายกลับภูมิลำเนานะคะ ท่านที่5นะคะนายทองสารประสงค์ดีลูกจ้างประจำนะคะวันนี้พี่ทองสารมาในบทบาทผู้ที่จะเกษียณอายุราชการนะคะค่ะและท่านสุดท้ายนะคะนายพัฒนาพงษ์บ่อไทยนะคะน้องเต้ยสุดหล่อผู้ช่วยช่างไฟฟ้านะคะ น้องเต้ยนี่โชคดีมากๆนะคะจะได้ไปบรรจุแต่งตั้งเป็นพนักงานส่วนตำบลตำแหน่งนายช่างไฟฟ้าปฏิบัติงานณองค์การบริหารส่วนตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ครับเรียนท่าน อิทธิพลเรืองวรบูรณ์หรือคุณพ่อกล้วยของเรานะครับคุณแม่บานเย็น แล้วก็ท่านรองนายกทั้งสองท่านประธานสภาสมาชิกสภากำนันผู้ใหญ่บ้านและน้องๆศิษย์เก่าทางนี้ด้านขวามือผมนะครับอันนี้เป็นลูกสาวทั้งหมดเลย นะครับด้วยรักจากใจสายใยยังห่วงยังรักอยู่นะครับ นี่คือครอบครัวเทศบาลตำบลศรีสงครามของเรา ผมมาอยู่ที่นี่ก็ 23 ปี เห็นเจ้าหน้าที่ โยกย้ายทั้งไปทั้งมาตลอดเวลา นะครับ แต่ว่าบุคลากรที่อยู่กับเราสองท่านที่อยู่บนเวทีนี้นะครับอยู่ก่อนที่ผมจะมาดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีก็คือท่านปลัดนวรัตน์ อิด้วนแล้วก็ป๋าทองสารนะครับซึ่งสองท่านนี้ ช่วยเหลืองานพวกเราได้เป็นอย่างดีและเป็นที่รักของลูกจ้างพนักงานเจ้าหน้าที่สมาชิกสภา หลายท่านที่อยู่บนเวทีนี้นะครับไปด้วยเหตุผล ต่างๆนะครับอย่างเช่นท่านปลัดไปด้วยความกตัญญูกตเวทีนะครับ แล้วก็น้องไก่ก็ไปด้วยดูแลครอบครัวนะครับ ส่วนวิสุดานะครับแล้วก็ น้องกันนะครับก็ไปเจริญในหน้าที่การงานนะครับส่วนพี่ทองสารก็เกษียณอายุราชการน้องเต้ยนะครับก็ก้าวหน้าในหน้าที่การงานเช่นกัน วันนี้นะครับผมไม่มีความในใจอะไรเพราะว่าสำหรับครอบครัวเทศบาลแล้วเปิดเผยตลอดเวลา 100% คือคำว่าเปิดอกคุยกันได้ตลอดเวลา ไม่ว่าพนักงานเจ้าหน้าที่คนไหนนะครับมีปัญหาอะไรสามารถเดินเข้ามาพูดคุยกับรองนายกนายกได้เสมอเราไม่ปิดกั้น นะครับ แต่พิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าผมจะมาทำงานตอนเช้า จะไปแซวนะครับโดยเฉพาะน้องกันเนี่ยผมแซวตลอดเวลานะครับมีสามีทำงานที่เกาหลีเวลาโทรมาก็วิดีโอคอลให้ดูด้วยนะระวังผู้สาวอยู่ข้างหลัง ระแวงนะครับเพราะว่าสามีก็ไปทำงานที่เกาหลี นะค ครับ ก็หลายๆท่านอย่างวิสุดาบอกว่าเฮ้ยไอ้คนนี้เนี่ยพวกเราเมตตาเขาหน่อยวิสุดาเขาทำงานเก่งนะ ครับรองหมีเขาบอกว่าเสียดายวิสุดา นะครับไป3 วันอยากกลับมาบอกอย่างนั้น เฮ้ยถามดีๆนะรองหมีรับกลับหรือเปล่านะมีเนี่ยเขาเป็นคนอารมณ์ดีนะครับและหลายคนรู้นิสัยนะครับส่วนไก่นะครับเขาจะเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงาน จุดหมายปลายทางคือปลัด แต่ถ้าไปในร้อยนี่สงสัยไปถึงนายพลคนนี้นะครับคุณให้ใจรักนะครับน้องเต้ยเป็นคนน่ารักนะครับกิจการงานบ้านงานเรือนครบช่างไม้ช่างเหล็กได้ทั้งหมดนะครับช่างไฟ ได้ทั้งหมดป๋าทองสารต้องบอกว่าป๋าทองสารเนี่ยพิเศษกว่าคนที่ยืนอยู่นี้ ทุกอย่าง สามล้อเครื่องนะครับเก็บตั๋วตลาดเก็บตั๋วอะไรต่างๆป๋าทองสารครับ เนี่ยครับปลัดก็เหมือนคู่ชีวิตผมนะถ้าพูดตรงๆผมเป็นพ่อบ้านที่นี่ปลัดก็เหมือนแม่บ้านที่นี่ผมมีปัญหาอะไรหรือปลัดมีปัญหาอะไรเราจะปรึกษากันผมถึงบอกว่าครอบครัวนี้เปิดอกคุยกันเสมอทุกเช้า 8:30 ท่านปลัดนี่จะมาหาผมที่หน้าห้องแล้ว นายกครับมีปัญหาตรงนี้แก้ไขเราช่วยกันแก้ไข นะครับเพื่อให้บ้านเมืองเราดีขึ้น
โอเค
ครอบครัวแห่งนี้นะครับ สืบเท้าความมาแล้วนะครับว่าคุณพ่อผมเนี่ยคุณพ่อกล้วยคุณพ่ออิทธิพลเนี่ยบอกว่าสโลแกนของ